สวัสดีค่ะทุกคน บรรยากาศเช้าๆนะคะ หนาวมากเลยค่ะวันนี้นะ หนาวมากๆเลย วายวายก็มารดผักนะคะ รดผักให้คุณแม่ค่ะ อยู่ข้างๆบ้านนะ เพิ่งเลิกจากงานมานะคะ หกโมงเช้าเนาะ ผักก็มีหลายอย่างนะคะทุกคน อันนี้ปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่ค่ะ ผักกำลังสวยเลยนะ กำลังโตนะคะ เราต้องรดให้ชุ่มนะ ถึงตอนเช้ามันจะหนาวนะคะ เดี๋ยวสายๆมาก็แดดออกเนาะ แล้วผักอย่างเงี้ยมันต้นเล็กๆอย่างเงี้ยมันเจอแดดมันก็จะเฉานะคะทุกคน ก็ปลูก ปลูกผักนะ ตามฤดูกาลนะคะ หน้านี้เขาเป็นฮิตปลูกผักคุณแม่ปลูกนะคะ ข้างๆบ้านเนาะ ไม่รู้ว่ามีผักอะไรบ้าง เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูเนาะ นี่แหละค่ะ บ้านนอกบ้านนอกของเราก็ปลูกผักกินเองนะคะ เข้าสู่หน้าหนาวหน้าแล้งนะคะ ต้องปลูกผักเนาะ ปลูกยาวจนไป ไปถึงนู่นเลยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นผัก ผักชีลาวเนาะ ผักชีลาวนะคะ เดี๋ยวย้ายกล้องตามค่ะ นี่ผักชีลาวนะคะ เห็นหรือเปล่านะคะทุกคน อืม ตั้งกล้องถ่ายเองนะคะ หน้าก็จะดำๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันมืดมากเลยค่ะ มันมืดๆนะคะ มันครึ้มๆเนาะ ก็เลยจะเหมือนไม่สวยนะ สำหรับช่องวายวายสาวสวยนะคะ ก็จะมีคลิปมีคอนเทนต์อะไรต่างๆ อยากจะถ่าย อยากจะทำคอนเทนต์อะไรก็จะทำนะคะทุกคน ก็จะถ่ายลงนะคะ ก็ดูนะคะ ขอให้เข้ามาดูมากดติดตามมากดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก็มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง แล้วแต่ค่ะ อยากจะทำคอนเทนต์อะไร เราก็จะทำเลยค่ะทุกคนนะคะ เป็นช่องแล้วแต่ฉันเนาะ ไม่มีแบบยังไงอะ คนอื่นเขาก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องกิน เรื่องอะไรอย่างนี้ แต่วายๆทุกอย่างค่ะ ทั้งทำอาหาร ทั้งกิน ทั้งแสดงละคร ทั้งพูด ทั้งคุย ในชีวิตประจำวันของวายๆนี่แหละนะคะก็คือเราก็ถ่ายไว้ดูเราเองนะคะ บางทีเนาะ แบบคลิปที่แบบแสดงละครอย่างเงี้ย เรามาดูย้อนหลังเราก็หัวเราะตัวเองนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ช่องสาวสวยนะ ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยอย่างนี้แหละ ย้ายมาค่ะ นะคะ ย้ายมาค่ะ อันนี้ขาตั้งกล้องนะคะ อืม มีมะเขือนะ มีแบบเบี้ยเนาะ เบี้ยมะเขือ ใบกะเพรา ต้นพริกนะคะ แล้วก็มีกุ้ยช่ายเนาะ ผักแป้นนั่นเองค่ะ ภาษาลาวเรียกว่าผัก ผักแป้นนะคะ ก็ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยแหละค่ะทุกคนนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ รดน้ำผักให้คุณแม่ค่ะ จะเห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่ผักนะคะ เอากล้องหน้าเลยค่ะ อืม นะคะ อันนี้คือผักชีลาวนะ บรรยากาศหนาวมากเลยค่ะ ขี่รถ ขับรถมาจากที่ทำงานนะคะ แล้วก็มาถึงบ้านนะคะ ขี่มาได้แค่ สี่สิบห้าสิบ แค่นั้นค่ะ เพราะว่ามันหนาวนะคะ แล้วเราก็ใส่เสื้อตัวนี้ ตัวเดียวด้วยนะคะทุกคน เนาะ เดี๋ยววายจะให้ดูค่ะว่าผักเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ เป็นผักแป้นนะคะทุกคน อันนี้ใบ ใบยี่หร่าเนาะ ใช่ไหม ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยนะคะ มีต้นพริกนะ อันนี้เบี้ยอะไรไม่รู้นะคะทุกคน นี่เบี้ยอะไรไม่รู้นะ มันยังไม่โตนะคะ อันนี้เป็นผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวนะคะ สวยไหมคะ อ่อนๆเลยนะ เพิ่งเกิดเนาะ นี่เห็นไหมคะ รดน้ำไปเขาก็จะล้มนะคะ เสียงไก่ก็ขันตอนเช้าเช้านะคะ อุ๊ย สวยมากเลยอะ ผักแป้นน่ะ กุ้ยช่ายนะคะ ใช่ไหม เรียกว่ากุ้ยช่ายเนาะ ภาษาลาวเรียกว่าผักแป้นเนาะ ดูสวยมากเลยค่ะ อันนั้นก็เป็นเบี้ยมะเขือนะคะทุกคน เดี๋ยวซูมให้ดูค่ะนะคะ ก็จะมีต้นมะละกอนะคะ ก็เคยถ่ายไปแล้วเนาะ แต่ว่าผักอันนี้ ผักอันนี้เพิ่งกล้านะคะทุกคนนะ ผักอันนี้เนาะ เพิ่งกล้านะคะ อันนี้ก็เป็น มะเขือขนเนาะ ภาษาลาวก็บักเอิก อืม บักเอิก อันนี้น่าจะเป็นกวางตุ้งหรือเปล่าคะ มีดอกไม้ด้วยนะทุกคน มีดอกไม้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งนะคะ รดน้ำนะคะ เขาก็เลยล้มเนาะ นี่ อันนี้รู้จักกันไหมคะ ใครรู้จักบ้าง อันนี้ผักเสี้ยนนั่นเองค่ะ อืม เอาไป เอาไปคั้นส้มเนาะ ส้มผักเสี้ยน แซ่บเด้ แซ่บ วายวายมักมักนี่ ส้มผักเสี้ยนนี่ รู้จักไหมคะ ผักเสี้ยนนั่นเองค่ะทุกคน ผักเสี้ยนนะคะ อืม ตรงนี้ก็จะ ถ้าสมมุติว่ามันหมดนะคะ แม่ของวายวายก็จะเอาผักอย่างอื่น หรือเอาแบบเดิมนะคะมาก้า ตรงนี้ก็จะเป็นสวนผักอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ นะ ถ้าเป็นหน้าฝนก็ปลูกผักก็ไม่ค่อยขึ้นนะคะ ตรง ถ้าหน้าฝนก็ไม่ค่อย ไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ ตรงนี้นะ แต่ถ้าเป็นหน้านี้ แล้วก็หน้าแล้งอย่างเงี้ย ก็จะปลูกนะคะทุกคนนะ ก็จะเปลี่ยนไป บางทีก็เป็นผักบุ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นผักชีลาวนะคะ อุ๊ย รถเมื่อกี้ล้มเลยค่ะ นะคะ ผักชีลาวนะ ก็นี่แหละค่ะทุกคนนะคะ อยู่ข้างๆบ้านเนาะ ก็ปลูกผักปลูกหญ้าไว้รับประทานนะคะ โอ้ ไม่ใช่สิ หญ้าไม่กิน ก็ปลูกผักไว้รับประทานค่ะ นะคะ ข้างๆบ้านเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดูค่ะ อืม มีว่านหางจระเข้ด้วยนะ โอ๊ย ลืมปิดน้ำค่ะ เดี๋ยวขอปิดน้ำก่อนนะคะทุกคน โอ๊ย เปลืองน้ำค่ะ ปิดน้ำก่อนนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ อยู่ติดถนนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เอากันไก่เนาะ เดี๋ยวไก่จะเข้ามา คุณพ่อมาแล้วค่ะทุกคน คุณพ่อไปหาอะไรไม่รู้ค่ะ อุ๊ย ดอกไม้ของแม่วายๆค่ะทุกคน ดอกไม้ค่ะ นี่ บอนสีนั่นเองนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
เอาก็พุ่น
คุณพ่อมาแล้วค่ะ นี่ไปหากุ้งนะคะ ไปใส่กุ้งมานะ
เอาอันหลายๆเนี่ยสันเถอะ
อืม อุ๊ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะทุกคน เอามาก้อย ทำกุ้งเต้นนะ
เอาปากเขาขวางแล้วบ่ได้ออกแล้วบัดนี้
อืมนะคะ เพิ่งเทไปค่ะ เพิ่งกลับมานะคะ บรรยากาศหนาวๆไปลงน้ำ